สวัสดีครับผมเปอร์เซ็นต์เฮียวคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ับ
ครับสวัสดีเอ็ดมิ
พ่อเซียนเฮีย
ะ
นเอฟซีทุกท่าน
มือนี้มาเป็นทีม <laughs> โอ้เป็นยังไงพ่องวดวงหนึ่งได้บ่
ได้อยู่ครับได้อยู่
ชุดหกโตวคือแขนคักแทะ
อืมได้น้ำสุดหกตัว
สองงวดติดที่คัดหกหาง ชุดเน้นหกชุดเด่นหกหางให้ FC นะพ่อเนาะ
แมน
งวดก่อนหน้านั่นเข่าล่างหกสอง
อืม
แล้วก็วงหนึงนี่ เข้าหาสามบนนะครับ
เขา
แต่ตัวกลับแม่นบ่
เขาตัวกลับ
แม่นครับ เข้าครับ
เขาตัวกลับ
เดี๋ยวเอาตัว DNA เก้าให้ FC มันก่อนนี่ เอาเอาหันแงกลงมาเด้อบัดนี้เด้อเบิ่งเอาเด้อหน้าจอไผหน้าจอมันเด้อ
แข้งเบิ่ง
<laughs> นี่เป็นตัวเลขของพ่องวดที่ผ่านมา 31 กรกฎาคมนะครับ 31 กรกฎาคม อ่า เพิ่งเริ่มได้สองงวดที่มาติดตามแนวทางของพอเซนเฮียวสองรอบ คือรอบแรกจะได้ชุดเต็มไปก่อน เพราะว่าพ่อบ่ทันได้คัด รอบที่สองจังค่อยสิได้ชุดคัด แบบนี้
ค่ะ อันนี้คือรอบแรกแม่นบ่
อันนี้รอบแรกนี่ครับนี่
ค่ะอ๋อ
คือรอบแรก
วันที่สิบแล้วมือนี่สิบแล้วเนาะ
สิบสี่รอบสองมารอบ
วันครับ วันรอบสองให้วันที่สิบสี่มือนั่นที่เป็นมือคัดหกหางบาดนี้มาเบิงนี่คือชุดเต็มครับสามห้าเข้าตัวกลับ
ประมาณ งาน งาน
แต่ว่าอยู่ในตัววงนะครับ ตัววงนี่คือตัวที่คัดออกให้ เพราะว่าเลขชุดเต็มเนี่ย มันจะมีทั้งหมดสามสิบแปดหางประมาณ
เนี่ยมันก็เข้าโยบน
ลางกับมาดินี่ลางนี่โอ้ยผม
เพราะว่าล่าง
จัง
ล่างเนาะ
ลืมเบิง
จังสี่ได้บ่
เอ๊ะ
คันสมมุติว่าผู้ใดได้หลักหนึ่งจังสี่แหมค่ะ
ได้ได้
ให้มาจับเอาในนี่เลยเนาะ
มาจับเอาในชุดตัวเลขของปอเซนเฮียวนี่นะครับ
มาจับเอาอยู่นี่เลยนี่ เออ
งวดอ่างวดสามศูนย์เข่าตรงนะพอเนาะ
แมน
ชุดเต็มนะงวดสามศูนย์เนี่ย เข่าตรง แต่ว่าบ่ได้วงดอก แต่ว่าชุดคัดออกมานี่หกสองผ่อนไปเข่าล่าง
อืม
งวดงวดงวดก้อนหน้านั้นนะครับ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง งวดนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างด้วยกันนะครับหนึ่งหนึ่งบ่ได้วง แต่ว่าวงอยู่ที่สามหา
ค่ะ
นะครับ เป็นอยู่ในชุดเต็ม บาทนี้เลขเด่นกับบ่ธรรมดาดิเลขเด่นจากชุดเต็มเนี่ย มันได้เด่นเจ็ดล่องสาม
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเด่นสองนี่คือเป็นสูตรคำนวณ
เดือนสองบ่มามา
ครับบอมาเป็นสูตรคำนวณเด่นสองนี่เป็นสูตรคำนวณ แต่ว่าเด่นเจ็ดกับล่องสามเนี่ย เป็นเด่นอยู่ในชุดเต็ม คือตัวใดมาหลายที่สุดนั่นแหละง่าย
ค่ะ
นี่เราเด่นสามก็จะเด่นสามว่าเด่นสามเขาก็มาจับเบิ่งหลักมัน
ๆ ครับ
มันก็มีสามหา
จับหลัก
เพราะว่าหาน่ะมันเป็น
สามห้าสามเจ็ด
ครับ
งาน
ค่ะ
เขาก็มาจับ
สามสาม
แต่เจ็ดมัน มันนั่นมัน
สามสามสามสี่สามห้าสามเจ็ด
ก็บ่หลายตัวเนาะ
ครับ
อืม
บ่หลายตัวเดิ
อืม ให้ว่าเลขเด่นนี่ เอาไปเป็นเลขเลขวิ่งได้เลย
ตัวเด่นนี่วิ่งได้
นะครับ แล้ววิ่งวิ่งบนด้วย
ตัวเด่น อืมส่วนมากมันจะมาบน
ครับส่วนมากคือมาบนวิ่งบน
คือมันสูตรสูตรบนอยู่แล้ว
ครับสุดบนอยู่แล้ว
แม่นสูตรบนอยู่แล้ว
ถ้าจับวิ่งวิ่งบนสองตัวกะก็ยังมีกำไรอยู่เด้
แม่น
นะครับ ยังถือว่ามีกำไรอยู่
คือจังซี่มันก็เป็นกำไรเฮาเด้อเนี่ยมันมาล่าง
มันมาล่างถือเป็นกำไร
เออถือว่าเป็นกำไรเฮา
นะครับถ้ามาถ้ามาอ๋อถ้ามาล่างนั่นถือเป็นกำไร
แม่น
เอาอันนี้คือ DNA ตัวเก่านี่ครับสามหาเนาะสามหาสามหานี่อ่าบ่ได้วงไว้แต่ว่าตอนนี้คือจะวงให้เบิ่งว่ามันเข้าตัวนี้นะครับ ชุดคัดเน้นโค้งสุดท้ายของพอเซียนเฮียวเนาะอะบาทนี้เข้ามาเบิ่งงวดใหม่บาทนี้งวดเก่าผ่านไปใช้บาทนี้พ่อเบิ่งเลข นี่เอาเอาสูตรว่างคู่กันเลยครับ ปั๊บปั๊บซุ่มเด้อยับยับมาอีกเด้อกันบ่ถึงกันป้นนึงเอาขึ้นสูงก็ได้ตัว
เห็นอยู่ดอกเอาเอาได้อยู่
นี่มันยังติดมาอยู่สามงวด
อ่า สูตรของงวดที่ผ่านมานี่ เลขเด่นได้สองมันบ่มาเนาะพ่อเนาะ
แม่นสูตรนี่บ่มา
นี่สูตรคำนวณนี่ เนาะบาทนี้ เดี๋ยวผมว่าเอาใบนั้นมาทางนี้ซะผมสิได้ อยู่พุ่นมันมันมันสีบ่ฮอดไหม <laughs> เอาอืองวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ เลขเด่น งวดนี้ อ่า ตัวได้ละพอเด่นสุดใช่ละ
ตัวเด่นสูตรนี่มันมันแทบสิบ่มีเงินตัวเด่นสุด
เอาอ๋อ ถ้าเด่นเด่นตามชุดเต็มเออเด่นตามชุดเลขล็อก นี่บอกครับ
นี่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 ครับคำสุดใหญ่นี่คือสี่มาสิบเอ็ดแปดมาเก้า
แม่นบ่ ครับชุดใหญ่ แปดมาเก้าให้ว่าเด่นสี่รองแปด
แม่น
นะครับ ง่ายๆ คือเด่นสี่รองแปดสำหรับงวดนี้บู๊ยเลขสี่หลายสำนักคือไหมาตรง
แม่นคือเขาค่ะ
แปดก็ได้สำนักคือกันเด้
กันแท้ แม่นบ่
แม่น
มาสี่อยู่แล้วเลขมันนี่
วันนี้มาซีแมันบ่พอ
มา เนี่ยเนี่ยเนี่ยว่าแต่นี่ยังบ่แน่นอนเนี่ยเฮ็ดไว้นี่
ครับ อืม
เนี่ยตัวตัวนี้เฮ็ดไว้ว่าแต่บ่ทันเอาลงเพราะว่าถ้าเบิ่งใส่กับอาจารย์
ครับ
ตัวใดมันสิเข้าเราค่อยคัดออก
ครับ
คำมันตรงกันก็คือโอเคตัวนี้จังซี่นะ
แต่ว่าของพ่อสี่มาแห้งกว่าหมู่
แม่นแม่นสี่มันเบิ่งเบิ่งสังเกตเบิ่งนี่
ครับ ครับ ครับ
สองตัวนี้เป็นร่อง
ครับ
เฮ็ดไว้นี่
ครับ ถ้าตามชุดใหญ่เนี่ย เด่นสี่รองแปดแต่ว่าถ้าตามสูตรคำนวณบ่มีตัวใดเด่นชัดเจนบ่พอคือจังได
เดือนหนึ่ง คิดว่าหนึ่ง
หนึ่งบ่ครับ
นะหนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสาม
เออ ที่สิมา
อืม หนึ่งติ
สูตรมัน
เอาแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ สูตรสองอันนี้บ่เข้าเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่เข้า
แม่นบ่บ่เข้าหลุดไปงวดนี้บ่แน่เด้อย่าลืมเด้มีแปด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 มาตรงกับตัวตัวร่องในสูตรใหญ่แปดคือกัน
แปด
ว่าแต่เอาเขียนสูตรตัวห้าตัว
ฮะ
เขียน
อ่าอ่าอันใดนั่นพ่อ
มันหาบ่เห็นเลยสิได้เขียนไหม
อ๋อเพิ่นหาบ่เห็น แต่ว่าพ่อจำได้อยู่
จำได้อยู่
อ๋อ เดี๋ยวฉันเขียนใส่พี่ก็ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยเขียนพ่อเ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนลงนี่ก็ได้
เออก็ได้ก็ได้
ขียนตัวใหญ่ๆ
หมายถึงว่าชุดเลขฝากมันว่าพ่อจะเขียนให้นี่
แม่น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 
โอ้
โอ้เดี๋ยว
นี่นี่นี่ให้ลืมเมื่อกี้ลืมเปิดลืมเปิดเผย นี่ เบิงชุดเลขฝากเบิงเด้อเสี้ยนหน่อยมากมือนี่เพราะว่าต้องการมาตามชุดเลขฝากโดยเฉพาะ
เนี่ยเนี่ยเออ
แม่นค่ะแต่ว่าเซียนน้อยตั้งชื่อบ่คือหมู่
ครับเพราะว่า ครับ งวดหาสามศูนย์มันเข้าสามตัว
แม่น
สามตัวตรงๆนะครับ งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่มันออกสี่หาสามมึงดู
เนี่ยเนี่ย
ให้
มึงดู
เนี่ย
สี่สามสามสี่สามสี่มึงดู
ก็จั่งว่าหั่นตั่ว นี่ล่ะสาเหตุที่เซียนน้อยได้มามื้อนี้
ให้มามาตามตัวนี้โดยเฉพาะเลย
แม่นค่ะ แม่น
อืมส่วนป่าดงเฮงนี่มาน้ำมูซื่อๆครับ
หมู่เอายังเอาหมดหมู่เอายังเอาหมดเนี่ย
อืมอ๋อแสดงว่าชุดเลขฝากซีโตซีหางนี่งวดนี้ก็มาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้ว
เอาพ่อบอกเลยผมสิเขียนทว่าสันมะ
อ๋อ
ชุดเลขฝากนี่เสี้ยนน้อยสิตั้งซื้อว่าหยังก็ได้เนาะเสี้ยนน้อย
เซียนน้อยตั้งไว้แล้วว่ารับสายใหม่
บ่
แม่นค่ะ เพราะว่าบอกเพิ่นไปจั่งซั้นเด้งวดว่างหั้น
เอาบอกเลยครับพ่อ
สามแปดหก
สามแปดหกครับ
สามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ดครับ
สามแปดแปด
สามแปดแปดครับ
สามแปดเก้า
สามแปดเก้า
เอ้า
เราฝากไว้หางหนึ่ง
ครับ
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ดกันเนาะพ่อเนาะ
กันแล้วเออเราว่าเราฝันเลย
นั่น
นั่น
อันนี้คือตัวฝาก
นะครับ อันนี้เป็นชุดเลขฝากเอาโอเคครับ อันนี้ออกมาก่อนบาทนี่ เดี๋ยวบาทนี้ ชุดเต็มเดี๋ยวเอาเบิ้งจากชุดคัดผมก็ได้ ส่วนตัวนี้ อ่าสามกับหกนี่
มาตัวหนึ่งให้ได้
มาตัวหนึ่งให้ได้
แมนงวดเมื่อกี้นี่มันสิบสองเห็นบ่งวดเมื่อกี้นี่สิบสอง
อ๋อมันออกหนึ่งหนึ่ง
เออ มันมาออกหนึ่งหนึ่งมันมาหนึ่ง
สูตรนี่นี่ให้ว่าเน้นล่างโหลดออกไปพ่อเนาะ
เออ เน้นล่างเลยน่ะถ้า
เน้นล่าง
เน้นล่างเลยสูตรนี่สองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอน
มันมาน่ะ
อาด
แน่นอนอีหลี
อืม
นี่งวดนี้ได้สามกับหกนี่มาตัวหนึ่งแน่นอนเนี่ยผมฟันเลยหกนี่
สิบ สิบสองสามเป็นสาม
ฟันเลยเห็นบ่
ผมฟันหกเลยครับ
สิบสองสามเป็นสามสิบหกเนี่ย มันก็ลงว่าหันสิบสองศูนย์เป็นสิบสองแม่นบ่
ครับ ครับ
มันก็มาหนึ่งหนึ่ง
รับประกันงวดนี้หกมาล่างล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าเลขล่างบ่มีหกงวดนี้นะ
ยัง
บ่ออกตัวนี้ฮะ
เดี๋ยวยังให้
ออกตัวไหม
ถ้าฟังตั้งโดนแหมโอ้ยจะมันเนาะถ้าฟังตั้งโดน
เอาอย่าลืมนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวล่างสามกับหกนะครับ คุณมีโชคฟันไปที่หกอ่าบาดนี้ให้เบิ้งคักๆเอาอ่าปลาดวงเฮงซูมเอาไหม
แต่มันมาส้นมาส้นกันครับ สูตรใหญ่อยนตัวนี้
มาชนโยนบ่ครับ
ส้นมัดพี่แปดเจ็ดกับส้น
อืม
แปดหกหมดส้น
อันนี้มากสุดจังเลย
แปดมีแต่แปดห้า
จับเข้ามาไหม
และ มีแต่แปดเจ็ดแปดอ่อนแปดเก้าส้น
มันเป็นเงาๆมันเป็นยังไง
มันมันอยากมืดๆจักหน่อยต่อ
อืมได้ที่แล้ว
อืม
นี่ละจับเอา
เอาเด้อว่าบัดนี้ให้มันเห็นหมดได้ไหมล่ะเนาะ
เห็นทั้งแผ่นแล้วใส่แล้วโอเค
เอาอ่านี่คือคัดออกมาให้แล้วสิได้เบิ่งชัดๆนะพ่อ
งาน
เด่นสี่รองแปดเมื่อกี้ลืมบอก FC ว่าหลักสิบห้าหกเก้างวดนี้นะครับงวดวงหนึ่งงวดวงหนึ่งมันได้สองสามศูนย์แม่นบ่ครับ
สองสามศูนย์มันก็
สองสามศูนย์แต่ว่าสามมาบน
มาสาม
แต่ว่าบอมาหลักสิบแต่ว่าไปอยู่หลักหน่วยเนาะพ่อเนาะ
อืม ไปอยู่หลักหน่วย
ครับงวดนี้เบิ่งเด้อห้าหกเก้านี่เป็นหลักสิบบนล่างนะครับ เลขเด่นพ่อซินเฮียวงวดนี้นะครับ เด่นสี่รองแปดนะครับ ชุดเต็มถ้าว่ามันหลายเอาแต่ตัวพ่อวงให้ตัววงนี่คือเป็นตัวที่พ่อคัดออกมาให้แล้วมันบอกครับ
แม่นคัดแล้วนี่
คัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วงหนึ่งนี่สามหาก็อยู่ในตัววงเด้
อืม
นะครับแล้วเข่าบนนะครับ ชุดนี้เน้นบนตรงตรง
ยังอีกคัด อีกอยู่มื้อนั้น
ครับมือนี่นี่คัดให้สิบสองหางก่อน
อืม
สิบสองหาง วันที่สิบสี่จะคัดให้เหลือหกหางสีคัดให้เหลือหกหางแค่นั้น
ค่ะจังใดก็ทาเด้อค่ะ ติดตามไว้ดีๆสำหรับชุดหกตัวของพอเซียนเฮี้ยว
FC โทรมาสามสี่สายป่านไหนสิลงคลิปพ่อว่าซั่นว่าโอ้ยผลบอลมาใจเย็นๆนะซั่นน้องเศร้านี่
ทาลงไป
อ่า บาทนี่ บาทนี่ บาทนี่มาเบิ่งชุดเลขฝากก่อน อ่า ชุดนี้ก็สรุปตามนี้รถเนาะให้ให้ FC เพิ่นเบิ่งเอาซะ ตัวแดงๆนี่ล่ะ
อืม
เร่งสิบเร่งสิบสองหางนี่ก่อนสีวงแดงๆ ส่วนวันที่สิบสี่ค่อยจะคัดให้เอาให้เหลือหกหาง มือนั่นค่อยเบิ่งชุดหกหางนะครับ บาทนี้ชุดเด็ด อีกชุดหนึ่งยูนี่ชุดเลขฝาก หรือว่าเลขลับสายใหม่ที่เซียนน้อยตั้งชื่อไว้
สามตัวแตกเนาะค่ะ
อัน แมน
ค่ะ
สามตัวแตก เมื่อกี้นี้พิษแต้มเดียว งวดนี้ก็คือกัน ถ้าบอสามตัวแตกก็จะหลุดแต้มเดียว
ค่ะ
ผมเบิ่งตัวเลขแล้ว
มีส่วน
มี
ค่ะ
มาแท้ๆ
มาแท้
บอกตัวดีออกตัวใหม่ติ
อันบอกตัวนี้ ให้ให้เฮ็ดหยังก่อน
บอกตัวนี้ ให้ออกตัวใหม่
บอกไว้ เอาอีหลีดิครับนี่ เบิ่งเด้อ
โอ้ยเนาะ
แมนอ่าบ่บ่ฮู้ว่ามันสิไปไปทางใด
มองชุดใด
แน่นไป เดี๋ยว เห็นเลขชุดนี้ป้าดวงเฮงจำได้บ่ฝันเห็นตัวใดออกตัวนั้น
อืม
ผู้ใดจำบ่ได้ป้าดวงเฮงทำหน้างงๆ <laughs> หลวงตาปริศนา
มาโอ้เออเออเออแมนแมน
เพิ่นเห็นเห็นสามหกแปดตรงกันเป๊ะบ่นี่
เอ
ตรงกันเป๊ะบ่นี่นี่
อ เออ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 
ครับ ถ้าสี่หางนี่
มันหลายผู้ไปเนาะ
ถ้าคิดว่าสี่หางนี้มันเยอะนะครับ ฟาดตัวเดียวเลยสามแปดหก
เบ้
อ่า
ยอันนี้คือคนนำโชคเด้อบอกเด้อ
คนนำโชคนะครับบอก
อ่าอืมโอ้
อืม
พี่ดิ
หลงซื้อเจ้าของเอาตอนนี้เสี้ยนหน่อยสับสนนะครับ
เออคนมีโชค
หลงซื้อเจ้าของแล้ว
สับสน ใกล้กันโพด
คนมีโชคคนนำโชคติ
อืม
พอเซียนเฮียวเห็นแล้วมักบ่ครับงวดนี้ชุดเลขฝาด
มานำกันเบิด
มัก เพราะว่ามันส้น ผมมักสุดนี้
นั่น
กับสุดนี้
นั่น
อ๋อ
อ่าผมมัก
มันสิเบิ่นอยู่บ่พ่อมันเบิ่นเหรอดิบางหนึงนี่มันมันบ่เบิ่นติดต่อกันสองงวดดิครับ
เพราะว่า
ฟังเด้อป้าดวงเฮงฝันเห็นพาสองหลุมสองกาย
ฮะ พระสองกายบ่
อ่า
อืม
อันนั้นก็จักแล้วนะ
อ่าอย่าเผลอเด้อ
พอเซียนเฮียวมักสองหางนี่เนาะ
อ่า
อ่า
นะครับพอเซียนเฮียวมักสองหางนี่เบิ่งนะครับ งวดแรกที่
ตำกันทั่วบัดนี้ว่าจั่งใด
ที่เพิ่นไหมานั่นห้าสามศูนย์สามตัวแตกงวดที่สองเมื่อกี้ล่าสุดสี่สามสี่สี่สามสามเก้าสามสี่เก้าสามสามมันหลุดแค่แต้มเดียว
อืม อ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้มีรุ่น มีรุ่นสามตัวแตกอีหลีชุดนี้บาดนี้มาจับใส่เบิงกับเลขตัวนี้บาทนี้ ชุดเต็มของพ่อเซียนเฮียวเนี่ย เน้นตรงตรงๆนะครับ เมื่อกี้นี่มันเข่าตัวกลับแล้ว คิดว่างวดนี้จะเข่าตัวตรง
แม่นเข้าตัวตรง
ครับ งวดนี้คิดว่าจะเข่าตัวตรงแปดเก้ามีอยู่บ่พ่อตัวพอมักนี่เดะ
มีมี แปดเก้า
แปดเก้าอ๋อมีตัว
นี่ตัวกลับพร้อม
มีแปดเก้าเก้าแปดพร้อม
ทั้งแปดเก้าทั้งเก้าแปด
แม่น
อืมมีทั้งแปดเก้ามีทั้งเก้าแปดแสดงว่ากลับให้แล้ว
มันส้นสามหางพุ่นนะ
อ่า
แปดหกก็มีบ่แปดหกบ่มีเนาะ
แปด แปดหกบ่มี
แปดหกไม่มีแปดหกไม่มีมีแต่หกแปด
เออหกแปดส้น
มีหกแปดอยู่นี่ชนเหมือนกันนะครับแปดเจ็ดนี่แปดเจ็ดก็ชนดิ
นี่บ่ โอ้ยเห็นคัก
แปดเจ็ดกับส้น
อืม
มีแค่แปดแปดตัวเดียวที่ไม่ชน
เออ <laughs> มีตัวนี้แหวกแนวงูบ่ส้น
ครับ มีตัวแปดแปดตัวเดียวที่แหวกแนวมาแล้วกับบ่ชน
อืม
นะครับ แล้วบัดนี้ งวดวังหนึงนี่ เลขเด่นสองตัวนี่ มันเข้าตัวรอง
แม่น
ตัวรองงวดนี้คือแปดนะครับ
<laughs> ลองวันนี้
สี่หางนี้มีแปดโอ้แม่นแล้วล่ะแปดกับสามนี่
แสดงว่าเพิ่นฟันแตก
ครับ
พอแต่ บ่มักตัวนี้ล่ะ ผมอยากให้เอาหาใส่นะ
อ๋อ
หลักห้าห้าแปดสามคือห้าสามแปดไปจังซี่ผมสิมักเลยอันนั้นน่ะ
พอ อื ม คือถ้าเป็น538หรือ385จั่งสิมักกว่าหลายกว่าแม่นบ่ครับ
แม่นสิมักก็กว่านี้อาจารย์นี่เราก็เออเออตัวนี้เข้าแล้วล่ะ
ครับ ครับ
เราก็ว่าเข้าแล้วล่ะ
อันนี้เพิ่นก็เป็น
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์ที่เพิ่นให้มานี่
อาจารย์เลขคือกัน
ครับ เป็นอาจารย์เลขคือกันที่เพิ่นให้พ่อเซียนเฮียว
แต่เพิ่นอยากอันมาโปรดมาผายจังซี่นะ
ตอนที่เพิ่น อ่า งวดแรกที่เพิ่นติดต่อมาแล้วเพิ่นจะให้แนวทางเพิ่น เพิ่นบอกว่าอยากอยากโปรดภัย FC
โปรดภัย FC แล้วเขาผู้ใดถูกแล้วให้ทำบุญไปจังซี่นะเพิ่นว่าน่ะบ่บ่เอาต้องเอาไปให้เพิ่นจังซี่
ครับ
อ๋อทำบุญไสก็ได้จัง
อ๋อ
เออ
ทำบุญไส
ซี่บ่พ่อ
ทำบุญไสก็ได้จังซี่นะ
ก็ได้
ค่ะ
เราบอกว่าเออสาธุสาธุเลยว่าจังซี่
สาธุเนาะพ่อเนาะให้ออกในเด้อ
ครับ
เออ
สามตัวนี่
จังว่า งวดนี้ก็สิเน้นอยู่ดอกก็สิเอานำอยู่
หมายถึงเลขสี่หางนี่แม่นบ่พ่อ
แต่มัน แม่นเพราะว่ามันก็มาชนกันกับนี่
โอ้ถือว่างวดนี้เป็นงวดที่เด็ดสามตัวแตกระวังตัวดีๆงวดนี้ครับ
แม่นระวัง
นี่สูตรใหม่ก็ยังบ่ได้ปล่อยบ่แต่ทดสอบมันก่อนนี่สูตรใหม่
ฟังมึงก่อนเนาะพ่อเนาะ
สูตรสูตรใหม่บ่พ่อ
เอ่อสูตรใหม่นี่ ยังบ่ได้ปล่อย แต่มันก็เฮ็ดมางวดนี้ล่ะ
อ๋อเฮ็ดมางวดนี้
ได้
แต่ว่าสิเอาไว้ถ้าฟังเบิ่งซะก่อนเนาะ
เอ่อเอาไปถ้าฟังเบิ่งนี่มันมีมันมันส้นอยู่สูตรไงนี่มันก็ส้นหลายตัวอย่าง 63ก็ส้น65ก็ส้น45ก็ส้น
ครับ ครับ อืม ครับ
อ่าแต่ว่าลองดูมันมันสิเก้าถ้ามันเข้าก็ค่อยสิปล่อย
ครับ ถ้างวดนี้เข้าถึงจะเอาสูตรไปนำเสนอเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอาโอเคครับผม
จังงวด
วันนี้ได้ทีเด็ดสามหางแตก เอ้ยสี่หางแตกมาแล้วนะครับ ชุดเลขรับสายไหมหรือว่าชุดเลขฝากจากอาจารย์ชื่อดังนะครับจักดังบ่ดังดอกวะกัดังโลดต่อเพราะว่ามันแตกสามตัว
แม่นอยู่
เพิ่นให้มาจากงวดแล้วค่ะ
นี่ลงงวดที่สาม
งวดที่สาม
อ๋อ
ครับงวดแรกแตกสามตัว
แตกนี่ค่ะ
เออ
งวดแรกแตกสามตัวผมก็บ่เชื่อเลยนะ
งวดที่สองรุดแต้ม
เออ
ครับ
ผมบ่เชื่อผมก็บ่ซื้อ
งวดที่สองรุดแต้มเดียว
ซื้ออยู่หั่นได้สาม
เออนี่นี่บอกงวดที่
นี่
ศูนย์
สามนี่
งวดที่สาม
อ๋อเอาอย่าเผลอได้อค่ะ
ครับนี่งวดที่สาม
FC เด้อ
นะครับ นะครับ ส่วนชุดหกหางรอวันที่สิบสี่นะพอเนาะ
แม่นสิบสี่ก็ประมาณซ้ำนี่ล่ะ
วันที่สิบสี่เดี๋ยวเขาต้องมาอีก
อ่า
ประมาณซ้ำนี่ล่ะ
นะครับ ครับ
ประมาณนั้น
เอาโอเคครับพ่อครับถือว่าชัดเจนแล้วแนวสำหรับแนวทางบัดนี้พ่อเอาใบนั้นมาอีกตอนหนึ่งนะพอดี FC อาจสิบ่สังเกตอันที่เขียนอยู่แดงๆนี่อันนี้เป็นเบอร์โทรพ่อเซียนเฮียวเด้อครับพ่อเซียนเฮียวให้ไว้
ใหม่เครื่องนึงแล้ว
ศูนย์เก้าแปด
จดไว้น้ำก็ได้เด้อค่ะ
ศูนย์เก้าแปดสี่ห้าศูนย์เจ็ดห้าห้าศูนย์นี่คือเบอร์โทรของพ่อเซียนเฮียวนะครับเด้อ
ฟ้าอ่อนปอดหมดแล้ว
ศูนย์เก้าแปดสี่ห้าศูนย์เจ็ดห้าห้าศูนย์เพราะว่ามี FC หลายท่านขอเบอร์พ่อเซียนเฮียวมานะครับบอกว่าจะเป็นคอมเมนต์ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวกันลงให้เลย